วันนี้จะมาติดตั้งเกมประเภทแนว APK บวก Data กันดีกว่าท่านผู้ชมโดยทะ่ีให้ท่านผู้ชมต้องไปโหลดแอปนี้มาก่อนก็คือแอป AIR ที่ใช้สำหรับแตกไฟโดยจะขึ้นรูปให้ท่านผู้ชมดูด้วยกันนะท่านผู้ชมก็โอเคเริ่มกันเลยเนาะโดยที่วีดีเข้าไปที่ AIR ก่อนหลังจากนั้นเมื่อเข้ามานนี้มันจะให้ท่านผู้ชมติดตั้ง APK กันเนาะกดเข้าไปเลย กดเข้าติดตั้งกันไปโอเคนะทางดังจากาให้ผู้ชมกดเข้ามาเสร็จสิ้นก่อนโอเคหลังจากนั้นงเราไปการการแตกไฟที่เอา,าขมูลด Data ข้อมูลเกมนี้มากันเนาะโดยทำการจิ้มที่นี่ในการสร้างคำว่านิว้วช่วยได้ออกมาให้ามาเกมโอเค หลังจากนั้นให้ทำการกดค้างไว้หลังจากนั้นเข้ามา Extra File แล้วกดเข้ามา Browse ก็คือตัวนี้เโนาเพื่อดูที่เราสร้างไว้กดเข้าไปแล้วกดเข้ามา OK แล้วก,กด OK อีกครั้งรอทาสครูนท่านผู 5, ้ชม โอเคหลังจากเขาแตกแพลนจะได้ฟรดในหมาคือข้อมูลของไฟเกมอะไรอี้ให้บสมกดออกไปก่อนและให้น่ทนผูุสมทําการปิดเน็ตีล้วเลื่อนเข้าไปที่แอปนี้นี่คือแอปนี้เขาติดตั้งคือเกมนี้ให้นให้ผูุชมคลิกเข้าไปเลยปุ๊บมันจะแฮว์อนุญ,ญาตเราต้องกดคาว่าอนุญ,ญาตเข้าไป ให้เข้ามาหน้ให้ผ yes> ู้สูกดคำว่า yes ให้กดคำว่า yes อีกครั้งโอเคมันจะเข้ามาหน้า wifi ให้ผู้สูกดคำว่าอ่อโทรศัพท์ให้กดคำว่า register แล้วก็กดคำว่าโอเคโอเคหลังจากนั้นให้ผู้สูเข้าไปที่แอป i r ใหม่ก็คือให้ผู้สูกดด้านถึงนี่กดออกมาแล้วก็กดออกมาอีกหนึ่ง ่านผู้ชมจะเห็นไฟนี่กคือคำว,ว่าเกมรวดน,นี่ส่วนคลิกเข้าไปเกงจะชู hmm. ให้ผู้ชมรูปข้อมูลนี่ทีมทันทีกดคำว,ว่า yes okay. หลังจากนั้น่านผู้ชมคลิกเข้ามาออกอีกแล้วไปเอาไฟที่ห่อข้อมูลโฟลเดอร์ไฟที่ห่อแต่ไฟแม้อยู่จากอยู่ที่โฟลเดอร์นี้การกดค้างไว้หลังจากนั้นให้ผู้ชมกดควาว่า class ให้ผสมออกมานี้แล้วก็กดออกมาากนั้นให้ผสมเข้าไปที่คำว่าเกมโรสแล้วกดเข้ามาเกมเลยให้าลงกดคำว่าหน้าเอกสารนี่คือเป็นเป็นแผ่นเอกสารนีกคลิกกลับไปเลยคือคำว่าวางนนั้นผสมจะฟลเดอน์นี้เนาะข้อมูลทั้งหมดจะเข้ามาเนาะหลังจากนั้นให้ผสมกดออกมาให้ไปลองเข้าลินเกมนี่เนาะคลิกกลับไปเลยปึ๊บ โอเคนะมันจะเข้ามาในน้ำผสมเนาะกดของมานโนปุ๊บมันจะสามารถที่จะรีนเกมประเภทไฟเอพีเคบวกดัตตาอะไรเลยในผสมเนาะก็โอเคนะถ้ารนผสมเนาะเมื่อมาหอดจุดจุนี้ทางกเอาก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครัสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน